พลังที่บอกว่าหน่วงหนักแน่นทั้งหมดเนี่ยสาดลงมาเนี่ยไม่มีประมาณนะครับ
แหวก่อนจะไปดูของฟรี ตังก็ไม่ต้องเสีย ช่วยกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามข้างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้สายจี๊ดด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เราก็จะมาเรื่องอิทธิคุณอีกเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาเจอคุณอั๋นเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับ หรือเหรียญเพชรยอดมงกุฎหลวงปู่เดินหนเกสาโรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้อยากทำคลิปเพราะว่าพระชุดนี้ผมเป็นคนทำแต่ว่าทำแจกกับหนังสือก็หมดไปแล้วนะครับ ถ้าเปรียบไปก็คือเป็นเหรียญรุ่นแรกที่ผมตั้งใจทำนะตามคติความรู้ความเชื่อต่างๆ ตามที่หลวงปู่เคยสอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางมุมให้เป็นแปดเหลี่ยมเหมือนเหมือนเพชร ก็คือลักษณะของว่าคนเราเนี่ยมันเจอรับทุกเหลี่ยมในสังคมเนี่ยไม่ว่าจะเหลี่ยมไหนรับได้ทุกเหลี่ยมหลวงปู่บอกว่าไม่มีอะไรมีเหลี่ยมเยอะที่สุดเท่ากับเหลี่ยมเพชรละและเพชรเนี่ยคือเป็นเพชรยอดมงกุฎเพราะหลวงปู่เนี่ยถ้าเปรียบไปก็คือเป็นปรมาจารย์ของปรมาจารย์ไม่ว่าจะลูกศิษย์ของท่านจะเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอะไรต่างๆนานานะครับซึ่งประวัติการทำผมก็แยกไปทำอีกอันแต่วันนี้ก็คือตามที่ขอคนอยากรู้มากว่าตกลงเหรียญนี้เป็นไงจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าจะให้ผมเชื่อจากคนคนเดียวผมก็ไม่เชื่อนะแต่พอดีคุณอั๋นเนี่ยรู้จักคนที่มีภูมิจิตภูมิธรรมคือปฏิบัติธรรมเนี่ยคือจะตรวจกันเป็นประจำนะ <laughs> สำหรับคุณอั๋นเนี่ยตอนหลังนี่คือผมพิสูจน์หลายอย่างแล้วก็เออเชื่อเชื่อเลยอ่ะเอาง่ายๆเชื่อแล้วก็เลยให้ลองตรวจดูนะครับแต่ก็ต้องขอพูดก่อนว่าเหรียญเพชรยอดมงกุฎเนี่ยผมเป็นคนบวงสรวงนะหลวงปู่เดินหนเคยบอกว่าสิ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าผู้เสกก็คือผู้สร้าง ผู้สร้างวัตถุมงคลเนี่ยต้องมีจิตเจตนาบริสุทธิ์ตั้งแต่ต้นตั้งแต่แรกตั้งแต่การนำมวลสารต่างๆทุกอย่างเลยตั้งแต่พลีเนี่ยคือจิตจะต้องไม่มีความคิดทางทุจริตเลยแม้แต่น้อยนะครับสิ่งเหล่านั้นจะบริสุทธิ์มันเหมือนกับผืนนาที่ไม่ว่าเป็นดินอุดมเนี่ยคือหว่านพืชอะไรไปก็จะงอกงามและผู้เสกเนี่ยสำคัญแต่พิธีกรรมไม่ได้สำคัญนะว่าพิธีจะใหญ่เล็กอะไรต่างๆนะสำหรับเหรียญรุ่นนี้หนึ่งคือเจตนาผมสร้างตั้งแต่แรกแล้วคือสร้างเพื่อสมนาคุณฟรีพร้อมหนังสือนะแล้วก็ใช้ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นมวลชนวนมวลสารต่างๆเนี่ยดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นตะกรุดของหลวงปู่เดินหนว่าทั้งเนื้อเงินเนื้อสำริดเราก็เอาของที่มันเป็นของของท่านเนี่ยหรือมีสื่อของครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ฉลองเมืองแก้วคือเอาว่าสุดๆใส่ไป แล้วก็ให้หล่อให้ทุกๆเหรียญนี่มีชนวนของเก่าทุกเหรียญ มูลค่าการสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับเอาว่าออกรถเบนซ์ S-Class ได้คันหนึ่งซึ่งผมจะทำแบบสุกเอาเผากินเป็นเหมือนเหรียญที่เขาแจกหนังสือก็ได้ไปปั๊มปั๊มปั๊มง่ายๆนะครับแต่วันนี้ก็คือให้เขาพูดหมดเลยนะไม่ต้องมีกั๊กเพราะว่าคุณอั๋นเนี่ยเขาเป็นข้าราชการคือผมไม่ได้จ้างเขามาแต่ว่าเราตรวจจากพระเครื่องต่างๆขอไล่ลงมาเลยดีกว่าเหรียญแปดเหลี่ยม
เหรียญแปดเหลี่ยมเนี่ยต้องบอกเบื้องต้นเลยว่าการสัมผัสเหรียญแปดเหลี่ยมเนี่ยจะเห็นว่าพลังของท่านเนี่ยตอนเสกท่านเป็นพลังด้านเมตตา
อืม
คือท่านเหมือนมีความเมตตากว่าเหรียญอื่นๆที่ท่านเสกผมมองว่าน่าจะเป็นรูปลักษณ์ของตัวท่านเอง ท่านก็เลยมีความตั้งใจที่จะเสกให้มากกว่าเหรียญอื่นที่ผ่านมาเบื้องต้นก็คือเนื้อสำริดถ้าเราสัมผัสของท่านเนี่ยแล้วขอขมาท่านก่อนเนี่ยจะปรากฏเป็นช่องแสงแต่ว่าในลักษณะเหมือนสายฟ้าเลยนะครับสาดลงมาฟูบนเอ่อศีรษะเรา
อืม ตอนนี้คนจับนี่เขาจับมันเขาตกใจไหมไปเจอเหรียญพวกเนี้ยของหลวงปู่
ตกตกใจเพราะเขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนว่าเออพลังเนี่ยมันมาจากไหนเพราะว่ามัน สถานลงมาบนบนเหนือศีรษะแล้วมีความสว่างกระจายออกมาเลยนะครับ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าพลังความสว่างเนี่ยก็กลายเป็นพลังที่มีความหนักแน่นเนี่ยส่งทอดลงมาที่เหรียญพอสะท้อนออกมาเนี่ยมันก็มีความหนักแน่นแล้วก็มีการม้วนพลังด้านต่างๆเนี่ย
อ่าอ่าอ่าวน
เป็นเหมือนวนวนทุกด้านทั้งเมตตาค้าขายส่วนใหญ่เนี่ยพอเราออกมาเนี่ยจะกลายเป็นด้านอิทธิฤทธิ์คุ้มครอง
อืม
ปุ๊บหลังจากนั้นก็วนมาเป็นด้านเมตตา ความเมตตาเนี่ยเพราะว่าพลังท่านเปลี่ยนเป็นความสว่างแบบเย็นๆ
คือไอ้ท่านพูดถึงเรื่องพลังเนี่ยอย่างรูปหล่อหลวงตาดำเนี่ยซึ่งผมก็สร้างเอง ที่ว่าคลิปก่อนนี้เราพูดไปแล้วคืออย่างรูปหล่อหลวงตาดำเนี่ยหลวงปู่ก็เสกแต่ว่าพลังต่างจากเหรียญนี้ใช่ไหม
ต่างตรงที่ว่าพลังฤทธิ์ของท่านที่ท่านเสกลงมาในเหรียญเอ่อเพชรยอดมงกุฎเนี่ยท่านใส่เต็มกว่าเพราะว่าท่านเกรงบารมีของพระพุทธองค์ในเหรียญ
ใช่หลวงตาดำเนี่ยคือพุทธองค์อ่ะก็คือเหมือนผู้ใหญ่อ่ะ
ใช่ครับ
แต่พอพลังก็เหมือนเราแขวนเหรียญพระพุทธนะก็คือคุ้มครองก็เหมือนไปไหนก็ไปกับพระราชาแต่ถ้าจะเอาบู๊นี่ก็ต้องแม่ทัพ
อ่าใช่
คือหลวงปู่ท่านเป็นเป็นรูปท่านเนี่ยท่านซัดเต็มเลย
ซัดซัดเต็มเต็มที่เลยแบบถ้าสื่อถึงท่านต้องรูปแทนกายท่านครับ
อืมอืมอืมแล้วแล้วที่พอสัมผัสมามันเป็นยังไง
ถึงถึงจะสื่อได้ ก็ลักษณะของเหรียญสำริดเนี่ยจะเด่นไปด้านเกี่ยวกับเอ่อค้าขาย
อ่า
ซึ่งไม่ได้เน้นบอกว่าเป็นโชคลาภนะครับแต่ว่าเป็นนั้นค้าขายเพราะว่าท่านมองว่าความเมตตาท่านน่ะสมมุติว่าท่านเราศรัทธาท่านมากเนี่ยท่านก็จะมองว่าอ่ะถ้าเราขอเกี่ยวกับเรื่องกิจการเนี่ยถ้าเราทำเต็มที่แล้วเนี่ยท่านก็จะมาช่วยไม่ใช่ว่าเอ่อทำไม่เต็มที่แล้วไปขอ
อ่าอ่า
ขอเลขขออะไรเงี้ยท่านท่านไม่มาช่วยแน่นอนเพราะว่าท่านดูแล้วว่าระยะเวลาความเหมาะสมของแต่ละช่วงเวลาของเราจะได้ประมาณไหน
อ่า อ่า อืมแล้วที่ว่าอะไรนะที่พอสัมผัสแบบเหมือนแก้วสารพัดนึกคืออะไร
อ่าพอพลังทั้งหมดเนี่ยเขาเวียนกันจนครบแล้วเนี่ยพลังทั้งหมดมันกลับกลายเป็นว่าไปดันอยู่บน ท้ายทอยอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ดันขึ้นไปสว่างอยู่ข้างบนเนี่ยเออลักษณะของพลังเนี่ยแสดงถึงการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ แล้วก็เหมือนกับว่าช่วยเรามีสติปัญญาเนี่ยก็คือเหมือนขอพรแล้วก็เป็นเกี่ยวกับแก้วสารพัดนึกเพราะว่ามีพรทุกด้านที่หลวงปู่ท่านตั้งใจ
อ่า
เอ่อประสิทธิ์ให้
แต่ว่า อย่างหนึ่งที่ผมจะบอกตลอดหลวงปู่นิสัยท่านเนี่ยท่านจะชอบแบบว่าไม่ชอบคนนอนอยู่เฉยๆ คือต้องเป็นคนสู้ยิ่งสู้ท่านก็จะยิ่งให้คือสู้แล้วพยายามแล้วแต่ว่าเหมือนสวรรค์ไม่เมตตาเนี่ยหลวงปู่ก็จะเมตตาก็ถึงจะช่วยในนาทีสุดท้ายและจะเป็นทุกคนเลยถ้าอยากเอาแบบปุ๊บปั๊บต้องไปขาวของกุมารทอง แล้วพอเป็นเนื้อเงิน
อ่าเป็นเนื้อเงินเนี่ยก็จะมีความพิเศษขึ้นมาอีกตอนแรกน้องก็ตกใจเฮ้ย จากสายฟ้าที่บอกว่ามีแลบผ่านมาบนศีรษะ
อ่า
ทีนี้แหละออกมาเป็นแบบโหเป็นสิบเส้นเลยเยอะกว่า เยอะกว่าเส้นเนี่ยปุ้ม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 ลงมาที่ที่ศีรษะเลยแล้วมีความกับความสว่างไสวแต่ความสว่างไสวเนี่ยมันกลับกลายมีแสงระยิบระยับระยิบระยับแล้วก็มีเหมือนคล้ายเปลวเทียนพลิ้วไหวเนี่ย
อ่าอ่า ที่ระยิบระยับเนี่ยคือเนื้อเงินเนี่ยจะชัดเจนแต่ว่าจริงๆแล้วทุกเนื้อเนี่ยมันจะมีในคำพรเนี่ยมันจะมีเคล็ดคือการเชิญจิตของเทวดาคือมันจะมีเคล็ดอะในการลงไว้ในแผ่นโลหะเนื้อเงินจะชัดเจนเพราะว่าในเนื้อเงินเนี่ยผมเชื่อว่าหนึ่งก็คือมวลสารที่ใส่จำนวนไม่ได้มากเหมือนเหรียญสำริดเพราะสำริดเยอะแต่ว่าทุกเหรียญเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยผมเชื่ออย่างหนึ่งคือเวลาที่อับจนจวนตัวจริงๆเนี่ยเทวดาจะมาช่วยเพราะอย่างบางคนที่มีประสบการณ์เหรียญไหม้ติดหน้าอกบ้างหรือเหรียญสั่นบ้างเนี่ยจากเกจิอื่นเขาบอกเขาไม่เคยเจอ แต่ว่าในเหรียญเนี่ยถ้าอย่างที่เจอเนื้อเงินเนี่ยที่พอคุณอ่านบอกว่านี่มันลักษณะคล้ายเหมือนมีเทวดา
อ่าอ่า
คือผมบอกเลยว่ามีทุกเหรียญแต่ว่าอาจจะสำริดหรือจะอะไรก็ตามเนี่ยมันจะอยู่ที่คนปฏิบัติ มันก็เหมือนบ้านที่แบบว่าทำมาแล้วอยู่ที่คนที่เข้ามาอยู่อาจจะดูแลรักษาดีไหมพอดูแลรักษาดีบ้านสะอาดใครๆก็อยากมาที่เที่ยวมาอยู่มันก็เหมือนกันคนที่ปฏิบัติดีเทวดาอาจจะมาอยู่เพิ่มอาจจะเป็นเทวดาที่มีฤทธิ์ แต่ว่าในในเหรียญทุกเหรียญเนี่ยคือเตรียมไว้แล้วส่วนที่เหลืออยู่ที่คนแล้วพอสัมผัสไปเป็นแสงเนี่ยเป็นยังไงนะ
มีจิตที่สถิตในองค์พระเนี่ยแหละครับอ่าก็จะเป็นเทวดาแต่ว่าพอเราสัมผัสไปเนี่ยพลังทั้งหมดเนี่ยก็จะกลายเป็นมวลก้อนหนักแน่นส่งมาจากด้านบนเลยนะแล้วก็ลงมาที่เหรียญเหรียญเนี่ยก็มีพลังคล้ายสำริดนะครับแต่หมุนแต่ว่าการที่ลงมาเนี่ยมันเป็นแบบสั่นสะเทือนกว่า
อืม ครับ
มันเหมือนเวลมันขึ้นไปอีกสองสามเท่าของเหรียญสำริดอ่ะ
<laughs> เออ มันหลายลิตรประมาณนั้นหลายลิตร
นั่นแหละครับ อ่าก็จะมีลักษณะคล้ายกันแต่ว่าเหรียญเงินเนี่ยเพิ่มเตือนเตือนภัยสะท้อนสิ่งไม่ดีพลังเนี่ยนอกจากว่าจะมีการหนุนดวงและขอแก้วสารพัดนึกได้เนี่ยพลังตอนสุดท้ายไปสถิตอยู่ที่ระหว่างคิ้ว
เออ อืม
แสดงว่าเนี่ยก็เป็นเหรียญที่สามารถเอ่อเหมือนกับใครเห็นเนี่ยเคารพยำเกรงด้านแบบคุ้มครองผู้คนเหมือนเป็นพวก
เป็นราชเสน่ห์
เอ่ออาอาอาราชาท่านนี้
คือทั้งเมตตาด้วยเกรงด้วยนะ
ก็เหมือนแบบใช้แบบปกครองผู้คนได้
อืมแล้วพอไปเนื้อนวะ
โอ้โห
<laughs> นี่นายอยู่นวะเป็นไงนวะ
นวะนี่แบบชักดิ้นชักงอเลยครับ
เออ
ก็แบบพอสัมผัสเนี่ยเราว่าเหรียญเงินเนี่ยรุนแรงแล้วใช่ไหมมี
ว่าแบบมาเฟอร์รารี่แล้ว
อ่า อ่าฟ้าผ่าแล้วใช่ไหมพอเหรียญนวะเนี่ยนอกจากฟ้าผ่าแล้วเนี่ยเขาเรียกพายุฝนฟ้าคะนองอ่ะเป็นทอร์นาโดหมุนรอบฟ้าผ่าเลยโอ้โหเป็นเต็มศีรษะไปหมดอ่ะ
ทอร์นาโดอีกเออ เหมือน หมุนมาผมแล้วมีฟ้าแบบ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 อย่างเงี้ย
อ๋อ ก็มีโอ้โหไม่รู้ว่าพูดไงเลยว่าแบบจี๊ดมากแล้วก็พลังที่บอกว่าหน่วงหนักแน่นทั้งหมดเนี่ย ที่สาดลงมาเนี่ยกลายเป็นว่าไม่มีประมาณนะครับ
อืม
ลงมาที่เหรียญแบบเราไม่สามารถวัดค่าได้
ทีแรกคุยกัน คุยกันทีแรกเขาบอกแม่อยากจะพูดยังๆผมเลยบอกบอกได้เลย คือรูปหล่อกายสังขารเนี่ยกับเหรียญแปดเหลี่ยมเนี่ยที่สัมผัสมาเป็นยังไง
รูปหล่อกายสังขารใช่ไหมครับจะเน้นด้านความเจริญก้าวหน้ามีความสว่างไสวแต่ว่าของด้านแปดเหลี่ยมเนี่ยเป็นด้านเน้นอิทธิฤทธิ์เอาง่ายๆเลยนะ กบ แรงกว่าเยอะครับ
ก็คือสมัยที่สร้างรูปก่อกายสังขารเนี่ยเหมือนคือท่านอยู่ แล้วมีอะไรก็คือลูกศิษย์ก็ยังมาให้ท่านช่วยรูปหล่อกายสังขารตอนนี้ก็เป็นแสนแล้ว <laughs> รูปหล่อกายสังขารเนี่ยก็คือการวงวนสายสิญจน์เชิญท่านเสกเหมือนกันและท่านทำโดยที่เชื้อสายคือคนที่วงสายสิญจน์คนแรกคือพ่อผมและชุดเนี้ยก็คือผมทำและทั้งสองอันคือเจตนาเดียวกันคือทำมาโดยที่ไม่ได้เอาอะไร คือเหมือนกับให้คนอื่นได้ไปเหมือนรูปหล่อกายสังขารเนี่ยก็คุณพ่อเนี่ยก็คือสร้างเพื่อที่จะเอาเงินไปสร้างวัดรูปหล่อกายสังขารเนี่ยหลวงปู่เนี่ยอนุญาตให้พ่อทำแค่ครั้งเดียวเอาว่าจนถึงพ่อตายเนี่ยไม่มีการสร้างรูปหล่อกายสังขารอีกแม้กระทั่งหมดไปแล้วเพราะหลวงปู่ไม่อนุญาต ปัจจุบันมีการทำรูปหล่อเนี่ยโดยเอารูปหล่อรุ่นเก่าเนี่ยมาทำใหม่ ซึ่งผมมองว่านั่นก็คือการทำเลียนแบบของเก่าเหมือนเราไปเอาแบรนด์เนมมาถึงแล้วก็ทำของเขาเหมือนเขาทุกอย่างแล้วจะคุณจะบอกว่าเจตนาบริสุทธิ์อันนี้ผมว่ามันไม่นำพาเพราะหลวงปู่ท่านไม่อนุญาตให้ทำรูปหล่อกายสังขารซ้ำอีกแม้กระทั่งอาจารย์สุวัฒน์ยังไม่ได้สร้างอันนี้ก็คือทิ้งไว้นะสำหรับคนที่ไม่รู้เพราะตอนหลังเนี่ยก็พอหลวงปู่เป็นที่รู้จักคนนั้นก็สร้างคนนี้ก็สร้างอันนั้นก็แล้วแต่ว่าผมไม่ค่อยได้สนใจแต่ก็คือให้รู้ว่าในรูปแบบที่ผมสร้างเนี่ยมันเป็นหนึ่งคือคติที่เรารู้จากหลวงปู่ว่าท่านอนุญาตยังไงเคล็ดทุกอย่างที่เรารู้เราก็ใส่ไปนั้นส่วนอันนี้ก็คือให้สัมผัสแล้วก็ให้มาบอกเล่าเพื่อว่าใครที่แบบว่าเกิดศรัทธาจะไปหารุ่นเก่าผมบอกเลยตอนนี้ก็แพง
ใช่แพง
รูปรูปหล่อกายเนื้อนี่หลายหลายแสนนะ
ใช่ครับหลายแสน
อย่างรูปหล่อกายสังขารตอนที่เนื้อทองคำเห็นว่าซื้อกันขายกันเป็นล้าน
โอ้โห ผมว่าเนี่ยแปดเหลี่ยมเนี่ยผมว่าได้แล้วครับ
เออ คือคนหาเช้ากินค่ำหรือใครศรัทธาที่ทำมาเจตนาผมตั้งแต่แรกแล้วครับอยากให้คนที่ศรัทธาหลวงปู่แล้วมีมวลสารมีตะกรุดทองแดงมีตะกรุดเงินทุกอย่างที่หลวงปู่ท่านเคยสัมผัสเสกสร้างไว้และผมเนี่ยเป็นลูกหลานที่เราบวงสรวงมาเพื่อที่เจตนาว่าให้แจกกับหนังสือเพื่อที่ทำมาให้คนที่ศรัทธาแล้วก็ได้ไปเล็กนิดนึงก็คืออย่างเหรียญแปดเหลี่ยมเนี่ยหรือวัตถุมงคลหลวงปู่จะเป็นอย่างหนึ่งคือถ้าเวลาท่านให้สัมผัสแล้วเนี่ยให้รู้แล้วเนี่ยยังไปสัมผัสซ้ำๆหรือทำอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏบางทีก็เจอเป็นพลังอื่นบ้างบางทีก็ไม่เป็นพลังไม่เห็นพลังเลย
ถ้าเราสัมผัสเหรียญโดยที่ไม่ขอขมาเนี่ยท่านจะ บางบางครั้งท่านจะออกออกมาเป็นพลังแบบรวมๆแบบเราก็จะคลุมเครือว่าเออเป็นพลังด้านไหนกันแน่ถ้าเราตั้งจิตแบบสวดมนต์สมานั่งสมาธิแล้วไปขอขมาท่านเนี่ยแล้วขอสัมผัสเนี่ยท่านก็จะออกมาเต็มตามที่ให้สัมภาษณ์ไปอย่างนี้ครับว่าว่าเป็นพลังด้านไหน แล้วถ้าพูดว่าจับไปมากๆท่านก็ไม่ให้ปรากฏเหมือนกัน
เออไม่ให้เห็นเลยบาง
บางทีก็ตันเลยเออว่าเป็นยังไง
เออ บางคนก็นึกว่าไม่มีพุทธคุณนะ
ใช่ใช่
อืมเพราะว่าเหมือนเป็นเพื่อนเล่นอ่ะนะ
อ่าฮะ
จับไปจับมาเพราะว่าหลวงปู่ท่านจะเป็นพระเหนือโลกอ่ะท่านไม่เหมือนชาวบ้านเขาอ่ะ แล้วก็ที่มาถามผมว่าเอ๊ะทำไมผมพอผมบวงสรวงเนี่ยที่คุณอ่านมาถามผมว่าทำไมพลังอย่างเงี้ยเลยมาถามผมว่ามันเป็นเพราะอะไร
ตอนที่ผมมาสงสัยที่มาถามพี่เบนเพราะว่าผมเห็นบางวัดเขาก็มีการปลุกเสกว่าเป็นหลวงปู่เทพโลกอุดรหลวงปู่เดินหนเนี่ยผมก็มาสัมผัสแล้วเออพลังมันมาไม่เต็มเหมือนกับเหรียญ
อ่า
เพชรยอดมงกุฎหรือรูปล็อกเก็ตที่พี่เบนจัดสร้างขึ้นมานะครับมันต่างกันผมก็เลยมาถามพี่เบนว่าเออทำไมมันเป็นอย่างนี้พอสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไป
อ่าอ่า
จับได้แล้วว่าเออพอเราไปสัมผัสกับเทพองค์หนึ่งที่มีการประทับทรงเหมือนกันผ่านทรงเนี่ยเวลาเขาเสกเนี่ยก็จะเหมือนทำนองว่าถ้าพิธีไหนที่มีร่างทรงท่านเนี้ยไปร่วมเสกเทพองค์เนี้ยก็จะมีเหมือนกับคล้ายๆเสาไฟอะครับ
อ่าเหมือนสื่อ
อ่าอ่าสื่อขึ้นมาแล้วก็มีเอ่อเรียกว่าสายฟ้าเนี่ย ผ่าลงมาที่เสาไฟเหมือนสามารถรับคลื่นพลังได้เต็มที่กว่า
อืม
แต่ถ้าเอ่อมีการสร้างเทพ
องค์เนี้ย
องค์นี้เหมือนกันแต่ว่าเชิญเกจิต่างๆมาร่วมเสกโดยที่ไม่ไม่ผ่าน
ที่ไม่ได้มีความเกี่ยวเนื่องกับท่านอ่ะอ่า
อ่ะ อ่ะ มันก็จะมีเหมือนเสาเหมือนกันแต่ไม่มีเอ่อสายฟ้าที่ผ่าลงมาคล้ายๆกับที่พี่เบน
ว่าผมคือปฏิบัติท่านอยู่กับท่านมาตั้งแต่เล็กแล้วก็หลายเรื่องราวที่ท่านบอกไว้และท่านบอกว่าให้รู้เคล็ดและจำในสิ่งที่ท่านสอนเนี่ยแล้วทำเหอะท่านบอกถ้าเจตตราบใดที่เจตนาบริสุทธิ์และตั้งใจเนี่ยท่านจะเสกแล้วทำให้ดีเหมือนกับของเก่าทุกอย่างเหมือนที่ทำให้พ่อผมยังไงก็จะทำให้แต่ตอนนั้นน่ะเราไม่เข้าใจ เป็นเด็กแล้วเราคิดว่าเราแล้วจะทำทำไมอ่ะไม่เข้าใจแต่ไอ้ตรงเจตนาตรงนั้นเราก็เข้าใจว่าเออเราก็ตั้งตั้งใจทำทุกอย่างให้มันบริสุทธิ์ตั้งใจตั้งแต่แรกมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยก็คือท่านเสกไม่เสกผมมองไม่เห็นหรอกแต่พอคนที่เขามาสัมผัสเขาบอกเราก็อ่าโอเคเราก็เข้าใจ บางคนเขานั่งสมาธิแล้วไปถามหลวงปู่ในนั้นเลยมันก็จะมีประเภทนี้อีกคือคนมันลองสารพัดอ่ะนะแล้วก็อย่างคุณอ่านเล่าให้ฟังว่ามีบางวัดสร้างรูปหลวงปู่แต่พลังมีแค่ยานท่านใช่ไหม
อืม อ่าใช่มีแค่บารมีท่านมาแค่นั้น
ผมมาถามผมก็เลยบอกว่าก็หลวงปู่เป็นพระนิมนต์มาบางทีท่านมามาได้ท่านก็มาแต่บางงานเนี่ยคืออย่างมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันท่านก็ส่งยานไปมันก็เหมือนคนที่ อ่าขอให้มาร่วมก็อาจจะส่งซองมาหรือเอาผ้าไตรจีวรเครื่องสังฆทานมาร่วมงานแต่ตัวเองไม่ได้มาแต่พอที่เราบวงสรวงเราเราตั้งใจมีความเกี่ยวเนื่องกันเนี่ยท่านก็มาจิตก็เหมือนตัวท่านมาเอง ก็ถึงอย่างเหรียญเพชรยอดมงกุฎนี่คือพลังเป็นไงท่านมาเสกไหม
โอ้ มาเสกแน่นอนครับรับประกัน มาจัดเต็ม
เออบางทีมันจะมาดราม่าว่าเอ๊ะทำไมเหรียญเนี่ยจะเสกสองคราวหรือเปล่ามีเสริมผมไม่รู้จะเสริมทำไมเพราะว่าทำหนังสือทำครั้งเดียวแล้วสร้างทีเดียวเพราะว่าเป็นเหรียญหล่อนะครับและอีกอย่างคือของเนี่ยจองเท่าไหร่ก็คือออกไปตามนั้น นะแล้วก็ไม่รู้จะไปเสริมให้ใครเพราะไม่รู้จะไปแถมกันหนังสือที่ไหนเพราะว่าเราไม่ได้เป็นนักสร้างที่มาสร้างขายถ้าผมสร้างวัตถุมงคลขายง่ายกว่าทำหนังสือครับเพราะกว่าจะทำหนังสือแต่ละเล่มมันยากมากทุกสิ่งทุกอย่างก็คือแล้วจากวิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะครับอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณอั๋นนะครับที่มาบอกเล่าเรื่องราวนะครับสวัสดีนะครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวดมนต์และขอพร ขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีและ be strong ไม่ให้หวั่นไหวกับคำนินทาและสายตาที่คอยมองจากคนที่มองว่างมงายทั้งๆที่เขาไม่เคยลอง ยังคงยึดทางเดินตามที่ครูบาอาจารย์สอน และยังศรัทธา